สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับทาอีกแล้ว และทาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Isuzu Mu-x ค่ะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะ แล้วก็ยังเพิ่มเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวโช้คฝากระโปรงหน้านะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่โช้คฝากระโปรงหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลย นี่ไม่ต้องออกแรงดันให้หนักแล้วค่ะ สะดวกสบายยิ่งขึ้นแน่นอนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดกันค่ะ ตัวนี้จะช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือนะคะ ลดกลิ่นรบกวน และช่วยยืดอายุการใช้งานของขอบยางอีกด้วยนะคะ เราจะสอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้ เต็มๆทั้ง 4 บานประตูเลยช่วยกันเสียงลมเสียงกระพือนะคะ และนี่ทำให้ขอบยางไม่บี้ไม่แบนแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อไปไปดูฟังก์ชันของฝาท้ายไฟฟ้ากันค่ะ ฟังก์ชันแรกค่ะจะมีสวิตช์นะคะ สามารถสั่งเปิดปิดได้เลยอยู่ตำแหน่งด้านหน้าคนขับนะคะตำแหน่งอยู่ตรงนี้ ฝาท้ายก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ตำแหน่งสายไฟนะคะ เก็บเรียบร้อยสวยงามเลยค่ะ ติดตั้งโดยทีมช่างมืออาชีพของเราเลย ลูกค้าได้งานเนียบๆแล้วก็เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ สั่งปิดจากตำแหน่งสวิตช์ตัวนี้ได้เลย ของเรานะคะจะใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ฝาท้ายก็ลงมานิ่มๆแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของเปิดเดิมนะคะ แค่กดและปล่อยมือแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องออกแรงยกหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว kick sensor ค่ะ ตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถาลองเตะให้ดู นี่แม่นยำมากๆเลยค่ะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ ใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าได้เลย อันนี้ก็ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใดๆนะคะ นี่กดไปที่ปุ่มคลายล็อกค่ะ 3 ครั้งเท่านั้นเองนะคะ และเรายังมีในส่วนของ safety ที่เป็นระบบกันหนีบอีกด้วย นี่ฝาท้ายก็เด้งกลับขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ หากใครนะคะที่ใช้รถ Isuzu Mu-x สนใจอยากติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวทาขออนุญาตปิดให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ